สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋าตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว แป๊บเดียว ให้นี่เขาเจ้าลกกาแล้วเรียบร้อย พูนคามไปให้นั่นแล้ว ให้นี่ก็ลกได้ครึ่งหนึ่งน้ำกระเบิดพากันสูบน้ำใส่แห้งหมดแล้ว อันนี้ลกตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย คนดำนานะบ่ทันคนถอนกล้า คนถอนกล้าไวกว่าป๊าด อันที่กองกองบ่แม่นว่าถอนถิ่มเด้พี่น้อง เพิ่นถอนไว้ยังบ่ทันได้มัด แล้วเพิ่นสิตามมาเตะน้ำหลังเตะแล้วก็จังมัด มึงแน่ยายอยู่ ของนางแห้งเพิ่นอืมเอาสู้สู้แห้งมื้อนี้คือมีอันคนมายืนให้กำลังใจหลายแท้เอามื้อนี้คือเลิกไวแท้เออสิลงดำอีกบ่ทีมงานนำกันนั่นแหละพี่น้องมานำกัน แต่เพิ่นลงหน้าข้างๆนี่น่ะนี่ เอาบ้านเลิกบ่หรือว่าลงไปดำต่อบ่สรุปเขาเจ้าขึ้นแล้วบ่อ๋อขึ้นแล้วเมื่อวานนี่ขึ้นขึ้นห้าโมงครึ่งห้าโมงกว่ามื้อนี้อันห้าโมงเนาะอันนี้หั้งก็ห้าโมงสิบนาทีเขาเจ้าขึ้นแต่โดนแล้ว เป็นไงแหงมาเนี่ย ทางนี้โลกาง่ายบ่
ง่ายอยู่แต่บ่มีแห้งมัน
บ่มีแฮงแนมไปแนมไปหาต้นข้อเนาะมีแต่ต้นมา
ได้จักร้อยเอายังบ่ทันได้มัด
ได้หกสิบมัด <laughs> ท่านเลยมัน
มันมันคืออยากโปรดบ่แม่นอยู่
เออมันจะโกรธ
เนาะนี่ถอนขึ้นมาขี้ดินเต็มอยู่
เนื้อจะมันเป็นอันถูกเอง
เขาเจ้าขึ้นแล้วเพิ่นย่างมาเล่นน้ำเพราะว่าดำนาติดกันแหละพี่น้องเขาเจ้าก็อยู่ทงนี่ติดกับนาบ่มีเนี่ยดำมาฮอดนี่แล้วก็ดำนาอันหาหาคนเขาเจ้านั่นล่ะทั้งเจ้าของนามีแต่เด็กน้อยสิบปีสิบสี่ปีสิบห้าสิบหกแต่บ่แม่นมากับแม่เด้เพิ่นมากับน้าสาวเพิ่นเนาะผู้อายุสิบปีน้าสาวเพิ่นเป็นคนโลกาบ่เกินสองมื้อแห้งคือสิแล้วอยู่มื้ออื่นเนี่ยก็รอเบิ่งว่ามื้ออื่นสิแล้วบ่คันบ่แล้วก็เหลืออีกหน่อยหนึ่งเนาะเพราะยังบ่หลายเด้เหมาเป็นเหมาพี่น้องจ๋าหมวกก็บ่ใส่แขนยาวก็บ่ใส่เพิ่นใส่มาอยู่แต่ว่าไปซุบเส้นต่อไว้อืม
หมดขนาดนะ
บ่ได้กล้าเพิ่นว่ามันอึดอัดนั่งลกก็บ่ได้ซ่ารู้สึกว่ากล้าให้นี่อยากโปรดแน่หน่อยนึงมันดึงขึ้นเป็นพวงเป็นพวงเมื่อวานนี่เหมาพี่น้องจ๋าทำลายสถิติบ่มีให้พิเศษร้อยหนึ่งก็เลยเหมาว่าสั่นแต่ว่ามีคนนั่นฝากพิเศษให้เพิ่นอยู่เนาะเดี๋ยวสิจ่ายมือมือเพิ่นกลับแหละบ่เกินมือสองมือดอก
ลูกมาช่วยห้อยมาลูกแม่
จ้า อืมแล้วดีละพอแล้วมาโลด
ว้าว
มันก็ได้อยู่
ค่ำเลยเด้ ห้าโมงกว่าแล้วแต่ว่าตะเวนยังอยู่สูงอยู่ เนาะ แต่ละมื้อก็ ประมาณหกโมงครึ่ง เกือบทุ่มพู้นล่ะจังได้กลับแต่ละมื้อ ตะเวนน่ะยังสูงอยู่พี่น้อง พูน อันนี้คือห้าโมงกว่าแล้ว หกโมงน่ะตะเวนยังบ่ทันได้ตกอยู่ เพิ่นเลิกลกยายยายไว้น่ะ ของนางแหงเพิ่นเด้อนี่ แล้วก็มาเตะแล้วก็มัดเตะมัดเตะมัดอย่างเดียว ลกไว้หลายๆ นี่แน่ นี่แน่
สิแล้วอยู่บ่มัดก้านี่คำแล้ว ลองเวียนได้ไหม โอ้ถอดเกิบมันสิแล้ว
ถอดเกิบใส่ <laughs>
เกิบมันสิแล้ว
นี่แน่ ป้าบป้าบ
ถอดเกิบไปแล้วเหรอ
สรุปมัดหนึ่งใส่จะกำสามกำ
สามแสน
มืออาชีพนะจ๊ะ เราบอกว่าเราไปรับจ้างแต่อายุ น้อยๆคือกันเนาะ
แต่วันละสิบห้าพันปี
อืม ได้มือละเศร้าบาท เพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงเรื่องประสบการณ์เรื่องทำงาน ต้องไว้ใจแห้ง นี่แน่ แต่ว่ามาอยู่อ่า รับจ้างหน้าเบ้าหมีนี่ก็สามปีนี่แล้ว ปีหน้ามาอีกบ่นี่
ถึงว่าแล้ว
อ้าว
อ้าวยันไปอยู่ที่นี่เลย
บัดหานถูกหวยรางวัลที่หนึ่งตี รวยแล้วก็สิบ่มาดำนา
มาหาเก่าเลย
บ่มาลกกา
บ่มาดำหน้าก็มาหาไอ้คือเก่าหั่นแหละรวยกัน ยันจะบ่รวยนะ เจ้าบอกว่าเตะบ่อยากเตะ
อันนี้น้ำก็สูบใส่ได้พี่น้องสูบจาก สระนิดหน่อยใส่มันบ่มีน้ำมันเป็นขี้ตมพอฝนตกเมื่อคืนนี่ล่ะ ตะกร้านี่ก็ห้าหกไฮ่พุ่นน่ะ ดำอยู่เกือบมื้อหนึ่ง นี่ไฮ่น่ะก็ลกแล้วแล้วเนาะ ไฮ่นี่ไฮ่นั่นก็มีน้ำหน่อยเดียว แล้วก็ไฮ่นี่ กว่าสิมัดเบิดนี่บ่ได้น้อยๆเด้พี่น้องนี่ กล้าเก่าก็เหลือหลาย พอลกมือหนึ่งก็ได้บ่ต่ำกว่าสามร้อยมัด นี่ ต้องไวช้าบ่ได้ เพราะมันคืองานเหมา
ทำแล้ว ทำแล้ว เจ้าบ่ได้มาต่อเด้
อืม
ว้าวแล้วว่าตีก้าก็บ่ได้
แล้วก็ไวอยู่ปึ๊บปับปึ๊บปับ แต่ว่าพอค่ำแล้วอากาศมันเย็นเนาะ บ่แดด แล้วก็ลมเบาๆ ฤดูทำนากำลังจะผ่านไป ดำนาก็แป๊บเดียวพี่น้อง บ่กี่มื้อก็แล้ว ดำนาแล้วก็เขียวเบิดทง ฝนตกมาก็จะเอาโต่งลงในบัดนี่ ปลาลงโต่ง ลกไว้แล้วก็มามัดที่หลัง เทคนิคไปเทคนิคมัน เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้จักมัด เมื่อวานนี้ได้ร้อยห้าสิบห้ามัด
กัน
มื้อหนึ่งก็ได้อยู่ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาทเด้พี่น้อง เป็นเงินกีบก็ได้อยู่สามแสนกว่า ถ้าร้อยห้าสิบมัดนี่ได้สามแสนเนาะ มัดละสองพันกีบ ร้อยมัดนี่ก็สองแสน ร้อยห้าสิบนี่ก็สามแสน
แม่จะแล้วแล้วบ่ลูกแม่
แต่ว่าต้องมัดกล้าเป็นเด้ ถึงสิลกกล้าได้ ลกเองมัดเอง ซุมเจซีเมื่อละพุ่น แล้วมาหลายมื้อแล้ว เพิ่นสิลงไปหาสอนว่าทีมงานดำนายังบ่ทันได้ขึ้นอยู่เด้หลายคนสิว่าเพิ่นคือเตะโพดเตะโพแถมมันบ่ตายคืนบ่กล้านะบ่ตายพี่น้อง <laughs> กล้าเป็นพืชที่ทนทาน ต่อแดดต่อฝน ทนทานต่อตีนคนพร้อม <laughs> มันบ่ตาย นี่ ปาบ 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 นี่
บ่ออกเด้
เออ มันต้องเตะแฮงดินบอก เพราะว่ามื้อนี้น่ะลกกล้าแล้วแบบมันโปดน่ะ ดินมันโปดขึ้นมาน่ะ หากกล้ามันยาวคันบ่เตะแฮงมันก็บอก บ่ตายก็เกือบตายคืนพุ่นแหละกล้ากัน <laughs>
ถ้าบ่เตะแห้งเขาก็จำเขาก็เตะ
คันกาที่มันลกง่ายมันอ่าบ่ค่อยมีดินติดน่ะ ก็บ่จำเป็นต้องไปเตะมันมากมายเนาะเคาะเบาๆก็ออกเอามือเคาะก็ออก แต่อันนี้มันแบบดินมันเป็นพวงเป็นพวงอยู่ บ่เตะแฮงก็บ่ได้
มาลุ้นกันว่าสิแล้วบ่มันก้าน
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ฝนสิมาแล้วมืดมาอีกแล้ว ทีมงานอันดำนายังบ่ทันพากันขึ้นอยู่เด้ ห้าโมงครึ่งแล้ว